สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องพลังของเสียงในหัวเรา หรือที่เรียกว่า self talk นะครับ อ้างอิงจากเนื้อหาที่เราได้ศึกษามาโดยเฉพาะในบทที่ ห้า เนี่ยเขาพูดชัดเลยว่าสิ่งที่เราคุยกับตัวเองมันส่งผลเยอะมาก ใช่ครับ ทั้งความรู้สึก ความเชื่อ หรือแม้แต่สิ่งที่เราตัดสินใจทำหรือไม่ทำคือคนเราคุยกับตัวเองแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว เสียงนี้มันมีพลังจริง ๆ นะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจแล้วก็เอ่อหาเทคนิคจากเนื้อหาเนี่ยแหละ ไปปรับเสียงในหัวให้มันดีขึ้น ในบทก่อนๆมีพูดถึงนักวิจารณ์ภายในใช่ไหมครับ บทนี้ก็พูดถึงอีกรอบเหมือนกัน ตกลงแล้วไอ้การคุยกับตัวเองเนะครับ มันส่งผลกับเราจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห มีผลมหาศาลเลยค่ะ เนื้อหาในบทที่ ห้า นี่คือย้ำมาก ๆ ว่าถ้าเราปล่อยให้ self talk แย่ ๆ มันครอบงำเราแบบว่า คิดว่าฉันมันไม่ได้เรื่อง หรือทำไปก็เท่านั้นแหละ ความรู้สึกแย่ ๆ ท้อแท้ไม่มั่นใจเนี่ย มันตามมาเป็นพรวนเลยค่ะ บางทีก็เออเฉื่อยชาไปเลย แต่กลับกันถ้าเราฝึกให้เสียงในหัวมันช่วยเรา ให้กำลังใจเรา แม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ มันสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้จริง ๆ ทั้งพลังใจทั้งพฤติกรรมเลยค่ะ
โอ้โหฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูเทคนิคแรกกันเลย ในเนื้อหาพูดถึงการรู้ทัน รู้ทันสิ่งที่เรียกว่า ความคิดลบอัตโนมัติ หรือ เอ เอ็น ที เขาเปรียบเหมือนมดนะครับ ที่มันอยู่ในหัวเราคอยกัดกินความคิดดี
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย เอ เอ็น ที เนี่ยมาจากคำว่า automatic negative thoughts ในเนื้อหานี้เขายกตัวอย่างไว้หลายแบบเลยนะคะ ที่พบบ่อยๆ ก็อย่างเช่นเอ่อการคิดไปเองว่ารู้ใจคนอื่น หรือ mind reading ประมาณว่าเห็นคนมองก็คิดละ เขาต้องคิดว่าเราพูดไม่รู้เรื่องแน่เลย ทั้งที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ
ๆอ๋อ อันนี้เจอบ่อยครับ
ค่ะ หรืออย่างการมองแต่แง่ลบหรือ filtering คือมีเรื่องดีๆ ตั้งเยอะแยะ แต่เราดันไปโฟกัสไอ้ข้อผิดพลาดเล็ก ๆ จุดเดียว
ครับครับ
แล้วก็มี catastrophizing หรือการตีตนไปก่อนไข้ จินตนาการไปถึงแต่เรื่องร้ายแรงที่สุด ถ้า presentation นี้พลาดชีวิตจบแน่ อะไรแบบนี้ค่ะ
โห คิดไปไกลเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ overgeneralization การเหมารวมเกินจริง ชอบใช้คำว่าตลอดหรือไม่เคย จากเรื่องแค่ครั้งสองครั้ง เช่น ฉันทำอะไรก็ fail ตลอด
ครับผม
สุดท้ายก็ personalization คือคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางไปซะหมด ฝนตก รถติดต้องเป็นเพราะฉันแน่ ๆ อะไรแบบนั้น
<laughs> อ่าอันนี้ก็เกินไปนิด
ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่เนื้อหาเน้นมาก ๆ คือ แค่เราเห็นหรือรู้ทันความคิดพวกนี้ แค่รู้ทันมันเนี่ย ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ แล้วค่ะ
จริงด้วยครับ แค่เราเห็นมันก็เหมือนเราถอยออกมานิดนึง ไม่ไหลตามไปง่าย
ถูกต้องเลยค่ะ การรู้ตัวเนี่ยแหละ จุดเริ่มต้นเลย พอเราเห็นเจ้า เอ เอ็น ที พวกนี้แล้ว เทคนิคต่อไปที่เนื้อหาเขาแนะนำคือ การปรับมุมคิดค่ะ cognitive reframing
ๆ การปรับมุมคิด อันนี้ในเนื้อหาก็บอกว่า ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้โลกสวยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การหลอกตัวเองเลย แต่คือการพยายามมองสถานการณ์เดิมเนี่ยแหละ ด้วยมุมมองใหม่ ที่มันเอ่อเป็นกลางมากขึ้นหรือสร้างสรรค์มากขึ้น
อย่างสมมติเรื่องทำงานพลาดเมื่อกี้ แทนที่จะด่าตัวเองว่าห่วยแตก
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเราเปลี่ยนเลนส์แว่นตาที่ใช้มองโลก ถ้าทำงานพลาด แทนที่จะคิดว่าฉันมันไม่ได้เรื่อง เนื้อหาเขาแนะนำให้ลองปรับเป็น โอเค ครั้งนี้พลาดไป รู้สึกแย่แหละยอมรับ แต่มันไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนล้มเหลวตลอดไปซะหน่อย บทเรียนคืออะไรนะ คราวหน้าจะทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง แบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือยอมรับความรู้สึก แต่ไม่ตัดสินตัวเอง และมองหาทางไปต่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือเจองานยากๆ แทนที่จะบอกโอ๊ยทำไม่ได้หรอก ก็ลองปรับเป็น อืม งานนี้ท้าทายดีแฮะ จะแบ่งเป็นขั้นเล็กๆ ยังไงดี หรือ เอ๊ะ ถามใครได้บ้างนะ
เข้าใจภาพเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากทางตันให้เป็นทางไปต่อได้ ทีนี้มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือคำยืนยันเชิงบวก หรือ affirmations อันนี้คนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ นะครับ แต่ในบทนี้เขาก็มีเตือนว่าถ้าใช้ประโยคที่มันดูเวอร์ไปหน่อย แบบว่าตัวเราเองยังไม่เชื่อเลย มันจะไม่ได้ผล มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับให้มัน work จริง
มีเคล็ดลับดีๆ เลยค่ะจากในเนื้อหา ข้อแรกเลยคือ ประโยค affirmation นั้นน่ะต้องเชื่อได้สำหรับเราจริงๆณตอนนั้น อาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่เวอร์วัง แต่เป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามหรือเป้าหมายเล็กๆ ที่พอเอื้อมถึง เช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันเก่งที่สุดในโลก อาจจะเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาขึ้นทุกวัน
อืมอืมดูจับต้องได้มากกว่า
ค่ะ แล้วก็ข้อ สอง คือต้องใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง พยายามเชื่อมโยงกับความรู้สึกดีๆ ความมุ่งมั่นจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ข้อ สาม คือเชื่อมโยงกับการกระทำด้วย affirmation จะมีพลังมากขึ้น ถ้ามันนำไปสู่การลงมือทำจริง ๆ และข้อสุดท้ายเขาแนะนำให้เน้นปัจจุบันขณะ ใช้คำว่าฉันกำลัง หรือฉันคือ มันจะส่งผลกับจิตใต้สำนึกได้ดีกว่าค่ะ
โอเคเลยครับ ชัดเจนมาก มาถึงเทคนิคสุดท้ายที่ผมว่าดูง่ายๆ แต่ในเนื้อหาบอกว่าทรงพลังมาก ก็คือการฝึกขอบคุณหรือ gratitude
ใช่ค่ะ การขอบคุณ
มันช่วยเปลี่ยนโฟกัสเรา จากสิ่งที่ไม่มีสิ่งที่ขาด ไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
จริงมาก ๆ ค่ะ การขอบคุณเนี่ยเหมือนเราปรับเลนส์กล้องในใจเลย ให้หันไปเห็นคุณค่าของสิ่งดี ๆ ที่มันมีอยู่แล้วรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ในเนื้อหาเขาแนะนำง่าย ๆ เลยนะคะ อย่างการจดบันทึกสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณสัก สามถึงห้า อย่างก่อนนอนทุกวัน
แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะแค่นั้นเลย เขาบอกว่ามันช่วยลดความคิดลบ แล้วก็เพิ่มความรู้สึกดีๆ ได้อย่างเห็นผลเลยนะคะทำง่ายมากๆ แต่ผลลัพธ์ดีค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็คือทักษะที่ต้องฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วจะเปลี่ยนได้ปั๊บเลย
แน่นอนค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝนสม่ำเสมอ แต่ข่าวดีก็คือการฝึกบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ทัน ANTs การปรับมุมคิด การใช้ affirmations ที่เหมาะกับเรา หรือการฝึกขอบคุณเนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกได้จริง ๆ ค่ะ ทั้งความรู้สึกเราทั้งมุมมองที่เรามีต่อโลกเลย
เยี่ยมเลยครับ ก็ชัดเจนว่าเสียงในหัวเราหรือ self talk เนี่ยมันมีผลกับเรามากๆจริง ๆ แล้วเราก็มีเครื่องมือมีเทคนิคดีๆ จากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ที่จะเอาไปปรับใช้ให้มันสร้างสรรค์ขึ้นได้
ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าบทสนทนาข้างในของเราเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตจริงเราขนาดนี้ แล้วถ้าเราลองขยายเอ่อการสื่อสารอย่างมีสติแบบเดียวกันนี้ ทั้งการปรับมุมมอง การขอบคุณอย่างจริงใจเนี่ย เอาไปใช้กับบทสนทนาข้างนอกที่เรามีกับคนอื่นๆบ้างล่ะคะ มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ในชีวิตเราไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดต่อยอดดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ก็ยังงงๆกันอยู่นะคะ เรื่องการตั้งขอบเขต หรือที่บางทีก็เรียกว่าการขีดเส้นนะคะ
ครับผม เป็นแนวคิดจากบทที่ หก ขีดเส้นด้วยรัก ซึ่งน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือเนื้อหามองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเออความรู้สึกข้างในนะ แต่เป็นการปกป้องพลังงาน ปกป้องเวลาของเราจริง ๆ
อืมอืมเหมือนเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากกว่าแค่ความรู้สึก
แต่ก็มีคำถามตามมานะคะว่า เอ๊ะ แบบนี้มันจะดูเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า หรือจริง ๆ มันคือการเคารพตัวเอง
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองคุยกันดูว่าทำไมมันสำคัญ แล้วถ้าไม่มีขอบเขตเลย ผลเสียจะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วก็จะคุยกันถึงวิธีสื่อสารขอบเขตแบบที่ไม่ต้องเออทะเลาะกันด้วยเนาะ โดยอิงจากข้อมูลที่เราดูกันมา
ครับผม เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มที่ว่าทำไมการตั้งขอบเขตมันถึงเท่ากับการรักตัวเองล่ะคะ คือเนื้อหาเขาเปรียบเทียบดีมากเลยนะว่า ขอบเขตเหมือน
เหมือนรั้วบ้านใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนรั้วบ้านกำหนดพื้นที่ส่วนตัวของเรา
อืม ซึ่งมันเป็นการประกาศคุณค่าของเราเองเลยนะ
ถูกต้องค่ะ บอกว่าเวลาพลังงาน ความรู้สึกของเราเนี่ย มันมีค่านะ ไม่ใช่ใครจะเข้ามาใช้ยังไงก็ได้
แล้วก็เป็นการปกป้องพลังใจเราด้วย ไม่ให้หมดไปกับการเอ่อต้อง say yes ทุกเรื่อง
จริงค่ะ ไม่งั้นเราจะเหนื่อยมากจนไม่เหลือแรงให้ตัวเองเลย
ครับ การมีขอบเขตเนี่ย มันช่วยให้เราเก็บพลังงานไว้ทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่แค่การพักผ่อนเฉย
อืม คือการให้เกียรติความต้องการของตัวเองว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่เลยครับ ให้เกียรติว่าเราก็ต้องการพัก เราก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน
แล้วในแง่ความสัมพันธ์ล่ะคะ การมีขอบเขตมันช่วยได้ยังไงบ้าง
ช่วยได้มากเลยครับ ขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็สื่อสารกันเข้าใจเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะ ที่ต่างคนต่างเคารพกัน
แม้ว่าตอนแรกอีกฝ่ายอาจจะไม่ค่อยชิน หรืออาจจะแบบไม่พอใจนิด
ใช่ครับ อาจจะมีบ้าง แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาวนะ
ไม่แข็งแรงหรือบางทีไม่มีรั้วเลยเนี่ย ผลเสียที่ตามมามันเป็นยังไงบ้างคะ
ตามที่เนื้อหาบอกไว้เลย อย่างแรกที่เห็นชัดๆคือความเหนื่อยล้า
อ่าใช่เลย ความเครียดสะสมมาเต็ม
ครับ แบกรับเยอะเกินไป แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นนะ คือบางทีมันเกิดความรู้สึกขุ่นเคืองใจลึก
อืม ขุ่นเคืองต่อคนที่เราปฏิเสธไม่ได้นั่นแหละ
ๆ ใช่ครับ ทั้งๆที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอาเปรียบเราเลยก็ได้นะ
แล้วมันมีผลเสียอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ การไม่มีขอบเขตนานๆ เนี่ย บางทีมันทำให้เราค่อยๆ สูญเสียความเป็นตัวเองไป
สูญเสียตัวตนยังไงคะ
ก็คือเราลืมไปว่าจริง ๆ เราต้องการอะไรกันแน่ เพราะมัวแต่ไปตอบสนองความต้องการของคนอื่นตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็แน่นอน มันเปิดช่องให้คนอื่นเข้ามาเอาเปรียบเราได้ง่ายขึ้นด้วย
แล้วเวลาอันมีค่าของเราก็จะหมดไปกับเรื่องคนอื่น
ถูกต้องครับ เสียเวลาไปเยอะเลย
โอ้ ผลเสียเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ เลยเป็นจุดที่ต้องกลับมาคิดนะว่า จริง ๆ แล้วการเป็นคนดีมีน้ำใจเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแลกกับการไม่มีขอบเขตเลย
อืมอืมเราใจดีได้แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ครับผม ใจดีและเคารพตัวเองไปพร้อมกันได้
โอเคค่ะ พอเข้าใจความสำคัญกับผลเสียแล้วคำถามต่อไปคือ แล้วจะขีดเส้นยังไงดีล่ะ ให้มัน work โดยที่ไม่ดูเอ่อก้าวร้าวเกินไป
ครับ เนื้อหาเขาแนะนำการสื่อสารแบบ assertive communication
นุ่มนวลแต่ชัดเจนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ยอมตามหรือไม่ก็แข็งกร้าวไปเลย
ใช่ครับ อยู่ตรงกลางๆ เทคนิคที่น่าสนใจคือการใช้ I statement หรือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยฉัน
อ๋อ ที่บอกว่าฉันรู้สึก ฉันต้องการ
ใช่ครับ เพื่อสื่อสารความรู้สึกความต้องการของเราตรงๆ ลดการไปตัดสินหรือกล่าวโทษอีกฝ่าย
มีตัวอย่างไหมคะ
เช่น แทนที่จะบอกว่าทำไมชอบคุยเรื่องส่วนตัวในที่สาธารณะเนี่ย อาจจะพูดว่า เออฉันรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ที่เราคุยเรื่องนี้กันตรงนี้นะครับ ไว้เราคุยกันส่วนตัวดีกว่าไหม
อืม ฟังดูดีกว่าเยอะเลยค่ะ มันลดแรงปะทะไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ หรืออย่างเรื่องการขอความช่วยเหลือ ถ้าเราไม่สะดวกจริง ๆ แทนที่จะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็บอกไปเลยว่า ฉันเข้าใจว่าเรื่องนี้สำคัญนะ แต่ช่วงสุดสัปดาห์เนี้ยฉันต้องการเวลาพักผ่อนจริง ๆ นะ ต้องขอโทษด้วยนะ แต่คงยังช่วยไม่ได้
ชัดเจนแต่ก็ยังสุภาพอยู่
ครับ หลักๆ คือสื่อสารสั้นๆ กระชับ ตรงประเด็น ไม่ต้องใส่อารมณ์เยอะ แล้วก็ไม่ต้องขอโทษพร่ำเพรื่อ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไร
แค่แสดงความเสียใจว่าช่วยไม่ได้ก็พอ
ประมาณนั้นครับ เสียใจด้วยนะ แต่ฉันคงทำไม่ได้จริง ๆ แค่นี้ก็พอแล้ว
แต่มันก็ต้องมีความรู้สึกผิดตามมาบ้างแหละเนาะเวลาปฏิเสธใครครั้งแรก
แน่นอนครับ เป็นเรื่องปกติมากๆ เนื้อหาเขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้
ๆ แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกผิดนี้ยังไงดีคะ
อย่างแรกเลยคือเตือนตัวเองถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องตั้งขอบเขตนี้ตั้งแต่แรก
อ๋อ เพื่อปกป้องพลังงาน เวลาสุขภาพจิตของเรา
ใช่ครับ แล้วก็ยอมรับความรู้สึกผิดนั้น คือรู้ว่ามันรู้สึกผิดนะ แต่อย่าให้มันมาเปลี่ยนการตัดสินใจที่เราคิดว่าจำเป็นแล้ว
อืม
สำคัญคือต้องตระหนักว่าการดูแลตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การทำร้ายคนอื่นนะ
จริงค่ะ อันนี้ต้องย้ำกับตัวเองบ่อย
และถ้าเจอคนที่ไม่เคารพขอบเขตเราซ้ำๆบ่อยๆ อันนี้อาจจะต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์นั้นดูครับ
ๆ อืม ก็จริงนะคะ เหมือนเราต้องฝึกกล้ามเนื้อส่วนนี้เลยเนาะ การตั้งขอบเขตเนี่ย
ใช่เลยครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก่อนก็ได้
พอเราเริ่มเห็นผลดี ความรู้สึกผิดมันก็น่าจะค่อยๆ ลดลงไปเอง
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วการขีดเส้นด้วยรัก หรือการตั้งขอบเขตอย่างมีสติเนี่ย มันคือการแสดงความเคารพตัวเองที่สำคัญมากๆเลยนะคะนำไปสู่อิสระ ความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้นจริงๆ
ครับผม
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมายังมีพูดถึงมิติอื่นของการดูแลตัวเองด้วยนะคะ เช่น การดูแลร่างกายจิตใจในชีวิตประจำวัน อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ลองถามตัวเองดูว่ามีขอบเขตเล็ก ๆ สักเรื่องไหมที่เราอยากจะลองฝึกตั้ง หรือฝึกสื่อสารออกไปในสัปดาห์นี้ อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ก็ได้ เพื่อทวงเวลาหรือพลังงานกลับมาให้ตัวเอง
อืม น่าสนใจค่ะ
ขอบเขตนั้นคืออะไร แล้วเราคาดหวังผลลัพธ์ดีๆ อะไรจากมันบ้าง ลองคิดดูนะครับ
เป็นการบ้านที่ดีเลยค่ะ ให้ลองนำไปปรับใช้ดู ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้
ยินดีครับ สวัสดีครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องเออการดูแลตัวเองหรือ self care นะครับ โดยอ้างอิงจากเนื้อหาในบทที่ เจ็ด เติมพลังให้กายใจการดูแลตัวเองที่ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน ซึ่งเอ่อเหมือนจะบอกว่ามันมีความหมายลึกกว่าที่เราคิดคิดกันอยู่นะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักๆ ของบทนี้ก็คือ เขาอยากพาเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ว่าการดูแลตัวเองจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่แค่การให้รางวัลตัวเองแบบนานๆทีไปสปา ไปช้อปปิ้งอะไรแบบนั้น แต่มันคือการบ่มเพาะการดูแลทั้งกายและใจเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยค่ะ อืมเขาเปรียบเหมือนการเติมน้ำมันให้รถนะคะ ก่อนที่มันจะหมด หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ให้เต็มไว้เสมอ
อ๋อ
เพื่อให้ชีวิตเรามันเดินหน้าไปได้แบบไม่สะดุดนะคะ
น่าสนใจครับ เพราะภาพจำส่วนใหญ่ที่คนนึกถึงมันคือเรื่องการตามใจตัวเองเป็นพิเศษแบบทำอะไรหรูๆ แพงๆงี้ แต่บทนี้กลับบอกว่า เอ๊ะ มันคือเรื่องพื้นฐานในชีวิตประจำวัน งั้นเรามาเริ่มตรงความเข้าใจผิดนี้กันเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ บทนี้เขาเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากค่ะว่า การที่เราแบบรอจนรู้สึกแย่หรือหมดแรง แล้วค่อยมาดูแลตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนเรารอให้รถน้ำมันหมดกลางทาง หรือรอจนแบตมือถือเหลือศูนย์ไปเลยอะ
ครับครับ
คือมันมันไปต่อไม่ได้ หรือถ้ากลับมาได้ก็อาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม การดูแลตัวเองจริง ๆ ที่บทนี้พูดถึงก็เลยเป็นการกระทำเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ทำสม่ำเสมอทุกๆวัน
เข้าใจเลยครับ เป็นการป้องกันเนาะ
ใช่ค่ะ ป้องกันไว้ก่อน
งั้นเริ่มที่เรื่องกายภาพก่อนเลย ในบทนี้พูดถึงอาหารไว้ยังไงบ้างครับ มีอะไรที่เอ่อแตกต่างจากคำแนะนำทั่วไปที่เราเคยได้ยินไหม
อืม เรื่องอาหารบทนี้ไม่ได้เน้นว่าต้องกินคลีนมากๆ หรือต้องตัดนู่นตัดนี่แบบสุดโต่งเลยนะคะ แต่เขาเน้นการฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่มันหลากหลาย ให้สารอาหารครบๆ ที่สำคัญเลยคือ ให้เราสังเกตว่ากินอะไรแล้วเรารู้สึกมีพลังงานที่มันแบบอยู่ได้นานๆตลอดวัน
อ๋อ
แล้วก็ให้ลดพวกอาหารแปรรูป น้ำตาลเยอะๆ หรือไขมันที่ไม่ดีที่บทนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวบั่นทอนพลังงานนะคะ
เข้าใจครับ ไม่ใช่การหักดิบแต่เป็นการสังเกตตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องสำคัญอีกอย่างการนอนล่ะครับ บทนี้ให้ความสำคัญขนาดไหน
โอ้โห เรื่องนอนนี่บทนี้เรียกว่าเป็นการซ่อมบำรุงพื้นฐานที่ต่อรองไม่ได้เลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนชั่วโมงที่นอนนะคะ แต่เน้นที่คุณภาพแล้วก็วินัยด้วย การพยายามเข้านอนตื่นนอนเวลาเดิมๆเนี่ย มันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ ต่อความอยากอาหารเราด้วย
ครับ
แล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเรื้อรังจริง ๆ บทนี้ก็ย้ำว่าควรไปปรึกษาแพทย์นะคะ ไม่ควรปล่อยไว้
ครับผม ส่วนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายล่ะครับ มีมุมมองอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหม
ก็เน้นความสม่ำเสมออีกแล้วค่ะ มากกว่าความหนักหน่วง บทนี้บอกว่าแค่การเดินเร็วๆ โยคะเบาๆ หรือแม้แต่การทำงานบ้านให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ เขามีอ้างอิงผลวิจัยเล็กๆ ด้วยนะคะ ว่าการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอเนี่ยมันช่วยเหมือนปัดเป่าหมอกในสมอง
อืม
ทำให้เราคิดอะไรได้ชัดเจนขึ้น นอกเหนือจากประโยชน์เรื่องลดเครียดหรือช่วยให้สารแห่งความสุขหลั่งอันนั้นก็มีอยู่แล้ว
พอพื้นฐานร่างกายเราเริ่มโอเคแล้ว ก็มาถึงเรื่องของจิตใจ หรือที่บทนี้เรียกว่าโลกภายใน มีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เขาพูดถึงคือ การหาเวลาให้กับงานอดิเรกถึงกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเพลินจนลืมเวลาไปเลย บทนี้ใช้คำว่าเป็นการบ่มเพาะสภาวะลื่นไหลหรือ flow state นะคะ
อ๋อ flow state
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสำคัญต่อการเอ่อพักฟื้นทางจิตใจมาก
ผมชอบคำว่าพักฟื้นทางจิตใจนะครับ มันดูมีอะไรมากกว่าแค่พักผ่อนเฉย
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมกับอีกประเด็นที่บทนี้พูดถึงคือการพักผ่อนจริง ๆ บทนี้ใช้คำว่าการพักสมองเชิงรุกค่ะ คือการที่เราจงใจหาช่วงเวลาที่ไม่ต้องทำอะไรที่มันมีประโยชน์อะค่ะ
ๆ ฮ่าฮ่าไม่ต้องมีประโยชน์
ใช่ค่ะ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยสมองว่างๆ จริง ๆ อาจจะแค่นั่งมองท้องฟ้าเฉยๆ ฟังเพลงบรรเลงอะไรแบบนี้ มันจำเป็นมากกับการรีเซ็ตระบบประสาทของเราค่ะ
การเชื่อมต่อกับธรรมชาติล่ะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นธีมยอดฮิตเลยเวลาพูดเรื่อง self care
ในบทนี้ก็พูดถึงค่ะ แต่เขาให้เหตุผลเชิงชีววิทยาหน่อยๆว่า การได้สัมผัสธรรมชาติ เช่น เดินในสวน มองต้นไม้ใบหญ้า หรือไปทะเลไปภูเขาเนี่ย มันช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลได้จริง ๆ นะคะ
ครับ
ส่วนอีกด้านที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยก็คือ การจำกัดการเสพสื่อลบ ๆ บทนี้มองว่ามันคือการทำ digital detox หรือเหมือนการควบคุมอาหารทางข้อมูลของเราอย่างตั้งใจ
ควบคุมอาหารทางข้อมูล
ใช่ค่ะ คือกำหนดเวลาไปเลยว่าจะเช็คข่าวเช็คโซเชียลแค่ไหนเมื่อไหร่ เพื่อให้จิตใจเราได้พักจากข้อมูลที่มันถาโถมเข้ามาบ้าง
แล้วการฝึกสติหรือ mindfulness ล่ะครับ บทนี้พูดถึงในแง่มุมไหน
เขามองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการปักหมุดตัวเองในปัจจุบันค่ะ ช่วยดึงสติเรากลับมาจากความกังวลเรื่องอดีต หรือเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ที่มันชอบทำให้เราฟุ้งซ่าน แค่กลับมารู้ตัวกับลมหายใจ หรือกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้า แค่ช่วงสั้นๆ ก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ
ฟังดูทั้งหมดนี้เหมือนจะต้องอาศัยการสร้างเป็นกิจวัตรขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย บทนี้ย้ำมากๆว่าไม่ต้องรอให้รู้สึกแย่แล้วค่อยทำ แต่ให้สร้างเป็นกิจวัตรดูแลใจเล็ก ๆ ของตัวเองขึ้นมาที่เราทำได้สม่ำเสมอ ในบทมีตัวอย่างน่ารักน่ารักนะคะ เช่น ห้า นาทีดื่มชา หรือกาแฟเงียบๆตอนเช้า
อืม
หรือ สิบห้า นาทีลุกขึ้นมาเดินยืดเส้นยืดสายตอนพักกลางวัน หรือ สามสิบ นาทีก่อนนอนอ่านหนังสือแทนการถ่ายมือถือ
ครับครับทำได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่การหาเวลาคุยกับเพื่อน หรือคนที่เรารู้สึกไว้ใจ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลใจได้เหมือนกัน เขากระตุ้นให้ลองเลือกแค่ หนึ่งถึงสอง อย่างที่เราคิดว่าทำได้จริงเราเริ่มเลยค่ะ
ฟังดูแล้วแก่นแท้ของการดูแลตัวเองตามบทนี้นี่ มันมันไม่ใช่เรื่องของการตามใจตัวเองหรือความเห็นแก่ตัวเลยนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อตัวเองมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ
เพื่อให้เรามีพลังงานมีสุขภาพจิตที่ดีพอที่จะใช้ชีวิตของเราเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ยังเผื่อแผ่พลังงานดีๆ ให้คนรอบข้างได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือการลงทุนในตัวเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการกระทำเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ เพื่อบำรุงเลี้ยงทั้งกายและใจเราจริง
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งดีครับ ทีนี้ในตอนท้ายของบทนี้เนี่ยเหมือนมีการเกริ่นๆถึงบทต่อไป เรื่องการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่การรักตัวเอง
ๆ อืม นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ ให้เราได้กลับไปคิดต่อเลยนะคะ ว่าบางทีการที่เรากล้าเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ทั้งข้อดีข้อเสีย จุดแข็งจุดอ่อนต่างๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นสุดยอดของการดูแลตัวเอง อย่างที่เราเพิ่งคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็ได้นะคะ การยอมรับตัวตนตามที่เราเป็นจริง ๆ นี่แหละค่ะ คือการดูแลใจในระดับที่ลึกที่สุดอย่างหนึ่งก็เป็นได้ค่ะ
สวัสดีครับผม ยุคนี้เนี่ยเอ่อรู้สึกไหมครับว่าไปทางไหนก็เหมือนมีแรงกดดันให้เราต้องดูดี ต้องเก่ง ต้องสำเร็จ คือต้องสมบูรณ์แบบไปหมดเลย ทั้งในชีวิตจริงในโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ มันเหมือนมีความคาดหวังสูงๆ อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกจากเนื้อหาที่เราได้มาคือบทที่ แปด ชื่อว่า ไม่สมบูรณ์แบบก็รักได้ ซึ่งอ่านชื่อบทแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เหมือนชวนให้เราตั้งคำถามกับไอ้เจ้าความสมบูรณ์แบบนี้แหละ
อืม น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นกันดูครับว่าทำไมการพยายามจะ perfect ตลอดเวลามันถึงเอ่อเหมือนเป็นกับดัก แล้วการยอมรับข้อบกพร่องเนี่ยมันสำคัญยังไง เอาละครับ มาลองคุยเรื่องนี้กันดู
ค่ะ จริง ๆ เรื่องลัทธิสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism ที่บทนี้พูดถึงเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนอาจจะเป็นอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ บทนี้ชวนให้เรามาสำรวจความสัมพันธ์ของเรากับความคาดหวังพวกนี้ละค่ะ ทั้งที่มาจากตัวเองหรือจากคนอื่น แล้วมันไปเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเองยังไง
ครับ ในบทที่ แปด เนี่ยเขาชี้ให้เห็นลักษณะของคนที่อาจจะติดอยู่ในกับดักนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือการตั้งมาตรฐานที่เอ่อสูงมากๆ สูงจนแบบบางทีมันก็ไม่สมจริงเลยนะครับ ทั้งกับตัวเอง แล้วก็อาจจะเผลอไปคาดหวังกับคนอื่นสูงไปด้วย
อืม ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีความกลัว กลัวความผิดพลาดแบบสุดๆ เลยอะบทนี้ใช้คำประมาณว่า มองความผิดพลาดเป็นเหมือนหายนะ ไม่ใช่โอกาสเรียนรู้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มันทำให้ไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ เนอะ
ใช่ครับ เพราะกลัวว่าจะไม่ perfect ไงครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ ที่บทนี้เน้น คือคนกลุ่มนี้มักจะเอาคุณค่าของตัวเองทั้งหมด ไปผูกไว้กับผลงาน
อ๋อ
ถ้าทำได้ไม่ดีตามเป้าที่สูงลิ่วตั้งไว้ ก็จะรู้สึกว่าตัวเอง แบบว่าไม่มีค่าไปเลย
โห อันนี้น่ากลัวนะคะ คือมันกลายเป็นวงจรที่ทำร้ายจิตใจเราไปเลยใช่ไหมคะ บทนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า เริ่มจากมาตรฐานที่สูงเกินจริง พอทำไม่ได้ตามนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยากที่จะทำได้อยู่แล้วอะเนาะ
ครับผม
ที่การเอ่อวิจารณ์ตัวเองตำหนิตัวเองอย่างหนัก บทที่ แปด อธิบายว่าไอการที่เราไปผูกโยงแบบผิดๆว่าความสำเร็จตามมาตรฐานสูงลิ่วมันเท่ากับคุณค่าเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย ตรงเนี้ยแหละค่ะที่มันเป็นปัญหาใหญ่เลย มันเหมือนเราบอกตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ perfect ฉันก็ไม่ดีพอไม่มีค่าพอ ซึ่งมันอืมบั่นทอนความสุขสุขภาพจิตมากๆค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นวงจรที่น่ากังวลจริง ๆ แต่ว่าในบทที่ แปด เขาก็ไม่ได้ชี้แต่ปัญหานะครับ เขาก็มีทางออกให้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งทางออกหลักที่เขาเสนอเนี่ยทรงพลังมากเลย คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ
อืม การยอมรับ
แต่แต่จุดที่น่าสนใจคือ บทนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราแบบเลิกพัฒนาตัวเองไปเลยนะครับ หรือว่าปล่อยปละละเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่มันคือการเอ่อเหมือนหยุดทำสงครามกับความเป็นจริงของตัวเราเอง หยุดตัดสินตัวเองในทุกเรื่องไปซะหมด
อ๋อ เข้าใจค่ะ หยุดสู้กับสิ่งที่มันเป็น
ใช่ครับ บทนี้ยกตัวอย่างสิ่งที่ควรยอมรับไว้หลายอย่างเลย อย่างเช่น ข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่เรามี ซึ่งมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์อะเนาะ
ค่ะ จริงค่ะ
หรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็มองเป็นข้อมูลเป็นบทเรียน อย่าเพิ่งไปตีตราว่าเราล้มเหลว
อืม
แล้วก็มีอีกอันที่ผมว่าท้าทายแต่สำคัญมากที่บทนี้เน้น คือการยอมรับอารมณ์ทุกรูปแบบเลยครับ
อารมณ์
ใช่ครับ แม้แต่ความเศร้าความโกรธความกลัว บทนี้บอกว่าแค่รับรู้มันตามที่เป็น ไม่ต้องรีบไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี หรือพยายามผลักไสไล่ส่งมันไป
โห ตรงนี้ลึกซึ้งมากค่ะ การยอมรับอารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วการยอมรับตรงนี้นะคะ มันก็นำไปสู่แนวคิดที่แบบว่า ลึกซึ้งขึ้นไปอีก คือการมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ
ความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ บทที่ แปด ชี้ว่าไอ้สิ่งที่เราอาจจะมองว่าเป็นจุดอ่อน หรือความเปราะบาง vulnerability ของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเหมือนประตูสู่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคนอื่นก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอครับ ยังไงครับ
อุ่นนิดๆนะคะ ที่ให้คุณค่ากับความไม่สมบูรณ์ ความไม่เที่ยงแท้
อ๋อ ครับครับ เคยได้ยินอยู่ครับ
ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยแนวคิดจากบทนี้ก็คือความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแหละค่ะ คือเนื้อแท้ของความเป็นมนุษย์ ที่ทำให้เราเชื่อมโยงถึงกันได้จริง
ฟังดูฟังดูปลดปล่อยดีนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับ พอเราเข้าใจแนวคิดแล้วเนี่ย บทที่ แปด พอจะมีguideline ไหมครับว่าเราจะเริ่มฝึกเรื่องนี้ยังไงดี
มีค่ะ บทที่ แปด ก็มีข้อเสนอแนะอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยคือลองกลับมาตรวจสอบที่มาของมาตรฐานที่เราตั้งไว้อะค่ะ ว่าเอ๊ะมันสมเหตุสมผลกับตัวเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่รับมาจากสังคม จากการเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว
อืม การตั้งคำถามกับมาตรฐานตัวเอง
ใช่ค่ะ การตั้งคำถามนี้จะช่วยให้เราปรับความคาดหวังให้มันเอ่อเหมาะสมกับความเป็นจริงมากขึ้น อีกอย่างที่บทนี้แนะนำคือ การอนุญาตให้ตัวเองดีพอประมาณ good enough บ้างค่ะ
ดีพอประมาณ
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้ดีที่สุดในทุกๆ เรื่องทุกๆ สถานการณ์เสมอไป บางทีแค่ดีพอก็โอเคแล้ว
ครับครับ
และที่สำคัญมาก ๆ คือการฝึกเมตตาต่อตนเอง self compassion อันนี้บทนี้ย้ำบ่อยมาก คือการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ ความใจดี โดยเฉพาะเวลาที่เราทำพลาด หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ เหมือนกับที่เราจะปลอบใจเพื่อนสนิทเรานั่นแหละค่ะ
อ๋อครับครับ ชัดเจนเลยครับ คือเริ่มจากการตั้งคำถามกับมาตรฐานตัวเองก่อน แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้อง perfect ตลอดเวลา แล้วก็สำคัญคือต้องใจดีกับตัวเองมากๆ โดยเฉพาะตอนที่รู้สึกแย่
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ของการเดินทางสายนี้นะคะ บทนี้ชี้ว่ามันน่าสนใจมาก คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันเหมือนการปลดล็อกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นเลยค่ะ มันช่วยลดความกดดัน ความเครียดลงได้เยอะทำให้เรากล้าที่จะลองผิดลองถูกมากขึ้น เพราะความกลัวล้มเหลวมันมันน้อยลง
ครับ ฟังดูดีจังครับ
และแก่นแท้ที่สุดเลยก็คือ มันทำให้เรายอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเองได้เต็มที่มากขึ้น ทั้งด้านที่สว่างแล้วก็ด้านที่เป็นเงาของเราด้วย ซึ่งท้ายที่สุดแล้วบทที่ แปด บอกว่า นี่คือหนทางที่จะนำไปสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นค่ะ
โอ้โห สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ ครับ ก็คือว่าการโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบตามแนวทางที่บทที่ แปดนำเสนอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอเลย แต่กลับเป็นความกล้าหาญที่จะยอมรับความเป็นจริงของตัวเอง แล้วก็เป็นหนทางไปสู่ชีวิตที่เอ่ อสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราอาจจะลองกลับไปขบคิดต่อเป็นการบ้านดูว่า ถ้าเราค่อยๆ ลองเปลี่ยนจุดสนใจจากการพยายามสร้างความสมบูรณ์แบบเพื่อบอกว่าให้คนอื่นยอมรับ มาเป็นการฝึกยอมรับตัวเองจากข้างใน ผ่านการโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราเองนี่แหละ มันจะส่งผลต่อวิธีที่เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน หรือมุมมองที่เรามีต่อโลกรอบตัว เปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้างคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับผม